ครับสวัสดีครับเกษตรกรทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับผมเฮียโอ๊ตจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับวันนี้ก็จะมาเป็นเกี่ยวกับคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่ว่าในช่วงนี้นะปลายเดือนมีนานะครับก็เป็นช่วงของข้าวกำลังออกรวงกำลัง สร้างน้ำนมหรือว่ากำลังตั้งท้องกันอยู่นะครับในทางภาคอีสานก็ในสภาพอากาศแบบนี้นะครับร้อนต่อเนื่องฝนไม่ค่อยจะมีนะครับเรากำลังจะเข้าเดือนเมษาเนี่ยเป็นช่วงที่ต้องเฝ้าระวังนะครับตอนนี้นะทางภาคอีสานในหลายจุดหลายๆพื้นที่นี่ก็พบการระบาดของหนอนม้วนใบข้าวนะครับเยอะเอามามากกินแบบกินไม่เหลือใบเลยก็มีนะครับจากที่เกษตรกรนะครับเก็บใบมาให้ดูส่งรูปมาให้ดูกินจนเหี้ยนเลยก็มีนะครับหนอนม้วนใบถือว่ารุนแรงเอามากๆเลยนะครับวันนี้ก็จะมาออกคลิปนะครับวิธีการป้องกันกำจัด หนอนม้วนใบข้าวนะครับหนอนม้วนใบข้าวทั้งที่ป้องกันเริ่มระบาดหรือระบาดรุนแรงเลยนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับหนอนม้วนใบข้าวโดยเฉพาะเลยนะครับครับสำหรับหนอนม้วนใบข้าวนี่หรือทางภาคกลางภาคอีสานบางส่วนนี่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหนอนใบขาวนะครับหนอนใบขาวนะครับที่เรียกว่าหนอนใบขาวก็เพราะว่าตัวหนอนม้วนใบนี้นะครับมันจัดเป็นหนอนผีเสื้อนะครับหนอนผีเสื้อกลางคืนนะครับสีน้ำตาลนะครับนะครับตัวนี้ก็จะมาทำการวางไข่นะครับโดยเฉพาะนาข้าวของใครที่มีใบหนาๆใบเยอะๆแล้วใบที่ล้มๆหน่อยนะครับนะครับอันนี้จะ ผีเสื้อนี่จะชอบเอามากๆนะครับใบเยอะๆใส่ยูเรียเยอะๆนี่แล้วก็ปลูกกันทีๆเนี่ยนะครับ ผีเสื้อจะชอบเอามามากแล้วจะมาทำการวางไข่นะวางไข่นะครับช่วงวางไข่เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะทำการเอาใบนี่ห่อประกบกันแบบนี้นะครับหรือใบตัวหรือว่าใบเดียวกันนี่แหละครับให้มันสมมติว่าเป็นใบเดียวกันนะครับม้วนมาแบบนี้นะครับแล้วหนอนก็จะอยู่ข้างในพอฟักออกมาเป็นตัวนะครับก็จะทำการกินส่วนที่เป็นสีเขียวทั้งหมดเลย นะครับเหลือไว้แต่โครงใบข้าวแล้วโครงใบข้าวนั้นก็จะแห้งไปพอแห้งไปเสร็จปุ๊บมันจะออกเป็นสีขาวๆนี่เป็นที่มาของเกษตรกรชาวนาเรียกว่าหนอนใบขาวอีกชื่อหนึ่งกันนะครับนั่นก็คือจากหนอนม้วนใบสำหรับหนอนม้วนใบที่ระบาดในบ้านเราเนี่ยเจออยู่สองชนิดด้วยกันชนิดแรกเลยจะเป็นตัวใสๆกิ่งไม้และไปโดนมันจะดีดขึ้นมาแล้วดีดติ๊กติ๊กติ๊กขึ้นมาเลยนะครับอันนี้เรียกว่าตัวใสๆที่เจอระบาดเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นตัวนี้ส่วนตัวที่สองจะเป็นหนอนหนังเหนียวนานๆจะเจอการระบาดสักทีหนึ่งนะตัวนั้นไม่ค่อยระบาดเท่าที่การระบาดของตัวนี้นี่ระบาดได้ทุกระยะของนาข้าวนะครับแต่โดยเฉพาะข้าวที่กำลังตั้งท้องกำลังออกรวงนะแล้วก็ข้าวที่แบบเป็นน้ำนมแล้วเนี่ยใบวีนะใบวีที่แน่นๆหนาๆใส่ยูเรียกันเยอะๆนะครับ หนอนม้วนใบข้าวนี่จะชอบเอามากๆเลยนะครับครับนี่ก็คือตัวนี้เนี่ยใบวีหรือว่าคำว่าใบวีเนี่ยเป็นภาษาทางอีสานนะครับทางภาคกลางหรือภาคอื่นก็จะเรียกว่าใบธง ใบธงนี่มีความสำคัญยังไงนะครับใบธงนี่เปรียบเสมือนโรงงานผลิตอาหารโรงงานใหญ่เลยนะแต่ถ้าโดนหนอนม้วนทำลายไปแล้วนะครับโรงงานนั้นก็จะผลิตอาหารได้น้อยลงแน่นอนผลผลิตก็จะลดตามไปด้วยเม็ดก็จะไม่เต็มไม่เต่งนะครับดูเต็มแต่ไม่มีน้ำหนักนี่ก็คือความสำคัญของใบธงหรือใบวีกันนะครับครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดการระบาดของหนอนม้วนใบข้าวแล้วเนี่ยเราจะทำกันยังไงกันบ้างนะครับนะครับอันดับแรกเลยอย่างที่ผมได้เกริ่นไปแล้วว่าหนอนม้วนใบนี่จัดเป็นหนอนผีเสื้อนะครับอันดับแรกเลยเราต้องฆ่าที่ตัวผีเสื้อก่อนเลยนะครับ นะครับตัวที่จะกำจัดตัวผีเสื้อที่เราจะแนะนำในวันนี้นะครับนะครับก็คือตัวไซเทค นะครับไซเทคนะครับตัวนี้จัดเป็น ยาฆ่าผีเสื้อ ทุกชนิดเลยนะที่เป็นผีเสื้อหรืออีสานเรียกว่าแมงบินนะแมงกะบี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวฆ่าโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ไซเทคมีความพิเศษโดดเด่นก็คือ เป็นสูตรเย็นนะครับเป็นยาเย็นนะครับเพราะฉะนั้นไซเทคเนี่ยจะต้องใส่ผสมไปด้วยทุกครั้งเพื่อต้องการกำจัดตัวผีเสื้อหรือว่าแมงบินนะครับหรือแมงกะบี้กันนะครับนี่คือตัวไซเทคตัวที่สองต่อไปเราจะทำการฆ่าตัวหนอนแล้วนะครับหรือว่าตัวบุ้งกันตัวหนอนหรือว่าตัวบุ้งนะครับตัวแรกเลยนะครับถ้าระบาดยังไม่รุนแรงเราจะแนะนำตัว โฟร์ เอ็ม Pro นะซึ่งเราก็ได้ออกคลิปเข้าไปแล้วนะครับนี่ก็คือตัว โฟร์ เอ็ม Pro ฆ่าตัวหนอนหนอนทุกชนิดหนอนม้วนใบหนอนกัดกินใบนะครับหรือว่าเรียกว่าหนอนกระทู้ควายพระอินทร์นะครับตัว โฟร์ เอ็ม Pro นี่ฆ่าได้เลยนะครับอันนี้สำหรับหนอนที่ไม่รุนแรงมากแต่ถ้าเกิดการระบาดขั้นรุนแรงอย่างตอนนี้ในหลายพื้นที่ทางภาคอีสานเลยนะครับระบาดเยอะมากถ้าหนอนระบาดรุนแรงนะครับอย่างรูปที่ส่งลูกค้าส่งมาให้ดูนะครับ กินยุบเยอะมากนะครับสิบไร่นี่ยุบไปเกิน เจ็ดแปด ไร่เลยนะครับนี่คือรุนแรงมากๆเราจะให้มาใช้ตัวนี้แทนนะครับตัว แอมมาเคลมแอมมาเคลมตัวนี้นะครับเป็นยาฆ่าหนอนม้วนใบ หนอนกระทู้ควายพระอินทร์หรือว่าหนอนหนังเหนียวตัวที่ผมว่าเป็นหนอนม้วนใบอีกชนิดหนึ่งแต่นานๆจะเจอระบาดกันสักทีหนึ่งส่วนใหญ่เราจะเจอตัวใสแล้วเวลาเราเอาไม้ไปจิ้มนี่มันจะดีดขึ้นมานะครับนั่นก็คือหนอนม้วนใบนี่นะครับแอมมาเคลมนะครับเป็นทั้งน็อกและดูดซึมสำหรับหนอนม้วนใบนะครับและหนอนกัดกินใบที่ดื้อยาแล้วก็ระบาดรุนแรงโดยเฉพาะเลยนะครับอันนี้ทำมาโดยเฉพาะทำมาเพื่อฆ่าหนอนม้วนใบแล้วก็ หนอนกัดกินใบโดยเฉพาะเลยนะครับแอมมาเคลมนะครับแอมมาเคลมนี้นะครับหนึ่งขวดนี้ใช้ได้ถึงสิบไร่ด้วยกันนะครับอันนี้ในกลุ่มของหนอนนะครับไฟเทคฆ่าผีเสื้อนะแอมมาเคลม ฟอร์ เอ็ม Pro ฆ่าตัวหนอนหรือว่าตัวบุ้งทีนี้นะถ้าเกษตรกรอยากให้มีฤทธิ์อยู่ได้นานขึ้นลดการระบาดของหนอนม้วนใบนะฮะเราก็จะมีตัวคุมไข่มาด้วยเลยนี่ครับไฮออยสูตรเย็นนะฉีดไฮออยนี่จะมาช่วยในการลดการวางไข่ของผีเสื้อและก็เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับเพราะว่าตัวไฮออยนี่ตอนที่มันเคลือบอยู่ที่ผิวใบข้าวนะฮะผีเสื้อก่อนที่จะวางไข่จะต้องเช็คในใบก่อนว่าเหมาะสมต่อการวางไข่ไหมนะครับแต่ถ้าตรวจ เช็คไป พบว่ามีไฮออยเคลือบผิวใบอยู่นะครับทั้งเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลแล้วก็ผีเสื้อหนอนม้วนใบนี่ก็จะไม่วางไข่นะเพราะว่าสภาพของผิวใบเนี่ยไม่เหมาะต่อการวางไข่นะครับทำให้ถ้าใช้ไฮออยไปแล้วนี่จะลดการวางไข่ของผีเสื้อหนอนม้วนใบแล้วก็เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลได้เป็นอย่างดีแล้วที่สำคัญไฮออยนี่เป็นสูตรเย็นนะนี่ก็คือไฮออยนะ คุมไข่หนอนม้วนใบเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ลดการวางไข่ของผีเสื้อหนอนม้วนใบแล้วก็เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลโดยเฉพาะเลยนะครับด้วยไฮออยนะครับไฮออยเพราะฉะนั้นนะครับถ้ามีการระบาดของหนอนม้วนใบขั้นรุนแรงหรือว่าหนอนม้วนใบดื้อยานะครับเราอยากจะแนะนำให้ใช้เป็นชุดนี้เลยนะครับนี่ ไซเทคบวกแอมมาเคลมแล้วก็บวกไฮออยนะครับนี่คือชุดที่ล้างบางหนอนม้วนใบข้าวลด การวางไข่ของหนอนม้วนใบแล้วก็เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล นะครับด้วยชุดของไฟเทคบวกแอมมาเคลมบวกไฮออยนะครับนี่ก็คือชุดที่สุดยอดที่สุดนะครับในการกำจัดหนอนม้วนใบแล้วก็คุมไข่เพลี้ยและก็ไข่หนอนนะครับนี่นะครับช่วงนี้อย่างที่ผมได้เกริ่นไปตอนต้นคลิปแล้วว่าเกษตรกรต้องเฝ้าระวังนะต้องไปถึงขั้นว่าอาจจะไปดูเช้าดูเย็นที่แปลงนาของเรานะครับถ้าพบการระบาดเลยนะครับก็ เป็นวงวงนี้ต้องลงไปแหวกดูเลยนะครับถ้าเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลก็ต้องรีบปล่อยน้ำออกนะครับแล้วก็ทำการฉีดพ่นนะครับถ้าเป็นหนอนม้วนใบก็ต้องรีบทำการฉีดพ่นอย่างเร็วมากๆเลยนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับก็การฉีดให้ฉีดช่วงตอนเย็นนะครับเพราะว่าทั้งผีเสื้อทั้งเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับส่วนใหญ่จะมาช่วงตอนเย็นเป็นหลักนะครับเพลี้ยกระโดดนี่จะออกมาเลยนะครับหนอนม้วนใบผีเสื้อต่างๆพวกนี้จัดเป็นผีเสื้อกลางคืนนะครับมันจะออกมาเพราะนั้นถ้าเราฉีดนะครับโดยในยุคใหม่เนี่ยเราฉีดโดรนเนี่ยเราสามารถฉีดตอนมืดๆได้ นะครับเราก็ฉีดออกในตอนสภาพอากาศที่เย็นๆหน่อยนะครับแล้วก็การตรวจแปลงก็พยายามไปตรวจในช่วงตอนบ่ายตอนเย็นนะครับหลังจากแดดร่มลมตกแล้วนะครับตอนนั้นนะครับเราจะเห็นทั้งผีเสื้อและก็เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลถ้ามีการระบาดอยู่ในแปลงนาของเราแล้วอีกวิธีการหนึ่งก็พกไม้ไปสักเม็ดสองเม็ดนะครับเราก็ไปทำการปัดปัดอยู่บนยอดข้าวดูนะครับว่ามีผีเสื้อขึ้นมาไหมมีเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลบินไหมถ้ามีต้องรีบฉีดเลยนะครับครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับในช่วงนี้ปลายเดือนมีนากำลังจะเข้าเดือนเมษาเป็นช่วงแล้งต่อเนื่องแล้วก็ร้อนจัดนะครับโอกาสที่หนอนม้วนใบข้าวแล้วก็เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลจะระบาดจะมีรุนแรงเอามากๆถ้าเป็นไปได้อยากให้ฉีดป้องกันมากกว่ารักษานะครับฉีดป้องกันเลยครับไม่ต้องรอสภาพอากาศแบบนี้โอกาสระบาดรุนแรงมากขึ้นโดยเฉพาะ สายพันธุ์ข้าวที่อ่อนแอต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลแล้วก็หนอนม้วนใบข้าวกันนะครับครับก็ด้วยความห่วงใยจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับสำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับสนใจอยากจะได้ชุดผลิตภัณฑ์ของไซเทคบวกแอมมาเคลมบวกคุมไข่ด้วยไฮออยล์สูตรเย็นนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ ร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็สาขาร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาตั้งแต่ขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยะโสธรนะครับไกลที่สุดอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็ไปหาซื้อได้ทุกสาขาได้เลยนะครับส่วนทางออนไลน์ก็สามารถติดต่อมาได้ที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยนะครับเฮียอุ๊ดร้านไทยเจริญพาณิชย์แล้วก็ที่กำลังโด่งดังในปัจจุบันเลยนะครับชาวนาปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์ออนไลน์ของอ้ายเต้าหนวดนะครับนอกจากนี้เรายังมีแอปพลิเคชันใหม่ล่าสุดนะครับมาบริการให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ต้องการทำปุ๋ยสั่งตัดบันทึกต้นทุนการทำนาต่างๆนะครับแล้วก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าในแอปพลิเคชันได้ด้วย ที ซี อาร์ พี ออนไลน์บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันนะครับครับสำหรับวันนี้ผมเฮียอุ๊ดจากร้านไทยเจริญขอจบการแนะนำชุดกำจัดยาหนอนม้วนใบข้าวหรือหนอนใบขาวไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
The last that ever she saw him, carried away by a moonlight shadow, he passed on worried and warning. Carried away by a moonlight shadow, lost in a riddle that Saturday night.